ไอ้ปืนนวดปืนนวดฟังพี่พัด
ค่อยๆดันค่อยๆดันค่อยๆดัน
ปืนนวดก่อนปืนนวดก่อนปืนนวดก่อน ปืนนวดก่อน
เข้าไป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 
ขวาปืนอยู่ขวา
ปืนอยู่ขวานะปืนอยู่ขวานะ
ไล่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 ละ
เดี๋ยวเพิ่มไม่มีเอพีฝั่งมาเลย
ดึงศพมันกลับมานะดึงศพมันกลับมานะ
เอ้ยเอ้ยกูติดกูติดฮัลโหลอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยข้างในฮัลโหล
อุ้มไม่หลงนะอุ้มไม่หลงหน่อยไปเล่นในไฟ
อุ้มหน่อยฮัลโหลเอ้ยเอ้ยเนี่ยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ล้ม
ฮัลโหลพี่ซ้อม
เออคุ้มแล้วคุ้มแล้วหลง
ไม่ไม่คืนเอาไม่เอาไม่
ล้ม ล้ม
เอาไม่เอาไม่พี่โทมัส
หลง
เกิดเกิดเกิด
รีบไปเล่นในไฟไปเล่นในไฟ
ดึงศพออกมาดึงศพอีกดึงศพดึงศพแย่ง
ดึงศพไปดึงศพไปสวยศพไปมันเยอะ
มีดสั้นศพ
เยอะเยอะศพไปมันเยอะแล้ว
เข้าพี่ไอ้พี่ไอ้เข้า
ดึงศพไปสวย
มึงไหวกูบ้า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 มึงไหวบ้ามึงไหวบ้า
บ่นคุยอะไรสัตว์เป็นชี้อะไรสัตว์
มันทำเฮียอะไรสัตว์ ไหวไหว มันจะนำมาบ้านเรามึงเอาดิ จะหมายหน่อยอย่ามันมาบ้านเราได้ล้ม อย่ามันมาบ้านเรา
เป็นพี่อะไรมึงเป็นพี่อะไรสัตว์
สวยกันมาได้อยู่
วางวางวาง
กันมาได้อยู่กันมาได้อยู่ ไหวชิว
เพื่อน
ไหวชิวคุยอะไรสัตว์
กูตายกูตาย
ควายไอ้เหี้ยต่อไอ้เหี้ยโง่
โอ้ปืนตายสองไอ้สัตว์
เอาไปดิ
เอาศพเพื่อนดิเอาศพดิ
มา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 
ส่งมาดิส่งมาดิ จ่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปืนรอบนอกไปไหนวะ
ซอปืนอย่างโง่เลย
โอ้ยเหี้ยบ้านแตกยิงไม่ล้มด้วยไอ้สัตว์เฮ้ยไม่แตกไม่แตกเล่นอยู่หลังเยอะไปหน่อย
มึงถือศพมาดิ
กูกูกู
ปืนไปไหนวะปืน
หลังไฟโดนหลังไฟโดน
เฮ้ยหลังไฟเราเกินหลังไฟเราเกิน ปืนไปไหนปืนปืน ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งดึงศพกูหน่อยดิวิ่งดึงศพกูหน่อยดิน้อง เริ่มแยกละเริ่มแยกละไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนมาชุบกูหน่อยเพื่อน เพื่อนต้องเห็นกูนะเว้ยเพื่อน หลังบ้านเราเล่นอยู่หลังบ้านเราเล่นอยู่หลังบ้านเราเล่นอยู่ ไอ้เหี้ยเพื่อนจะเห็นกูปะวะ เชื่อมั่นในตัวเพื่อนไว้เชื่อในตัวเพื่อนไว้เชื่อในตัวเพื่อนไว้ สวยเพื่อนเรากักอยู่เพื่อนเรากักอยู่ เห็นกูดิเห็นกูที เห็นกูทีสัตว์ สวยเพื่อนเรายืนอยู่เห็นกูหน่อยเพื่อน เพื่อน ไหวปะวะ มองไม่ออกอ่ะ เฮียยิงไม่ล้มสักทีเลยแต่ละตัว เพื่อนเอากูหน่อยเพื่อนเพื่อน โดดตามมาโดดตามมาโดดตามมาเออ อยู่ขวาน้องปืนเราอยู่กลางไฟปืนเราอยู่สวย วิ่งวนทำไมอ่ะวิ่งวนกันทำไมอ่ะ เชี่ยเพื่อนไม่มีใครเห็นเลยสัตว์ ไหวไหมวะคนดูไหวไหมวะ ต้องเชื่อในตัวเพื่อนเราอะ ตามมาหน่อยตามมาเอาศพกูหน่อย สวยเพื่อนเราวิ่งเยอะเพื่อนเราวิ่งเยอะ สวยมาน้องอยู่นี่น้องน้อง น้องอยู่นี่น้อง โอ้โหโมงไอ้สัตว์ โอ้โหโมงสองหุยเล่นคุยอะไรกันน่ะ มึงเล่นอะไรกัน ไอ้เหี้ย ดีนะเพื่อนเห็นไอ้เหี้ย เพื่อนไม่เห็นกูจริงดิกูเด้งแล้วนะเมื่อกี้คือกูเด้งแล้วนะเพื่อนไม่เห็นกูจริงดิ ไม่เห็นกูจริงดิกูเด้งแล้วนะ เฮ้ยอย่าไปไล่เสียเวลา โอ้เพื่อน ยัดแม่ไหวไหมเนี่ย หลุมศพกูปะเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยเอากูก่อน เชี่ยมันดูไม่ออกเลยใครโดนไม่โดนอ่ะ แต่ผมว่าไหวผมว่าไหวเพื่อนเราวิ่งเยอะ มันกักโง่ๆอย่างเงี้ยมึงไม่เห็นกูจริงดิไอ้สัตว์ สุสานลีซอ หลุนว่ะไอ้เหี้ยไม่ต้อง spoil นะอย่า spoil นะไอ้เหี้ย กิ้วกิ้วกิ้วหลุนว่ะ เพื่อนกูไม่รอบรู้เลยเฮีย กักโง่ๆอย่างนี้ หลุมศพลีซอ เห็นแต่ขาวๆหน้ากากขาวอ่ะ เปิดทวิตดิ ไหนถ้ามันโพสรูปแสดงว่ามันเกิน ชนะละเอ้ยมัน spoil ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยแบนดิดาบ ใครอ่ะอันนี้ใครวะ เอาดีไหวหรอเออมาดิสัตว์ คุย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ไอ้สัตว์
เพื่อนดิมึงช่วยเพื่อนดิ
สวย
ใครไม่รู้เร็ว
คุยมือแตกไอ้เหี้ย
ไม่ได้มีใครอยู่งี้ไหมมีใครอยู่งี้ไหมมีใครอยู่งี้
ไม่รู้กูไม่รู้พวกมึงผ่านกูไปหลายรอบจัดเลยไหวใช่ปะ
คืนแล้วคืนแล้ว
สวยน้องชายพี่ค่อยชื่นใจหน่อย
ไปไปไปหาเพื่อนต่อหาเพื่อนต่อหาเพื่อนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรถเดี๋ยวไปรถเดี๋ยวแถวนี้แหละแถวนี้เยอะแถวนี้เยอะมึงเชื่อกูดิแถวนี้เยอะ
ไปข้างหลังไปพี่เล่นนะผมนะผมหาครับพี่เล่นพี่เล่นนะผมครับ
ชิวชิวไหวคุยไอ้เหี้ย มีปากมีเสียงได้แล้ว มือแตกไปดิไอ้เหี้ยรับแต่ XD กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว สวยสวยสวยวินใช่ป่ะน้องวินลอยใช่ป่ะ สวยน้องชาย หาศพเพื่อนหาศพเพื่อน
พี่โมอยู่อยู่กลางไฟนะกลางไฟ
ศพดิใครไม่มีศพมาเอาศพ
เอาเพื่อนเราไปแล้ว
ศพไปกลางไฟ
ใจเย็น
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆชนะแล้ว
พี่ พี่พี่ขอศพหนึ่งได้ไหมที่ไม่ใช่ปืนอ่ะ
โอมห้าเจ็ดสามห้าเก้าครับพี่โอมส่งให้หน่อย
สวยสวย